โอ้โฮ
แหนมหนังหมูแบบนี้ถุงละร้อยอันนี้คือขนาดครึ่งกิโลดูครับ
ฮะ อื้อฮือ
อืม หนังหมูแบบเน้นๆเลยนะครับผม
โอ้โฮ
เนี่ย
แล้วยาวด้วย
ร้อยเดียวเท่านั้น
โอ้โฮ
อืม อร่อยมาก
อื้อฮือ
อืม
อุ๊ย หนัง หนัง อื้อฮือ
อื มโอ้ย หนังหมูแบบนี้เขาเรียกว่าหนังหมูแบบตะโกนนะครับ
จริง
คือมันเยอะจริงนะ
เออ จุก ๆ เลยอะ
อร่อยมากอะ
ร้อยเดียว โอ้โฮ
โอ้โหอันนี้มันใช้เป็นเทคนิคการจี่นะ
อืม
จี่มาแบบหอมๆ
อา
แต่มันกินสดกินดิบได้นะ
ใช่ โอ้โฮ
อืม
หนังหมู <chuckles> เห็นแต่หนังหมู
อืมโหโคตรดีอ่ะหอมมากเลยโอ้โหหนังๆนั่นเลยอ่ะ
อืม
อืม
อื้อฮือ ฟิน
อืม คือรสชาติอ่ะมีความเปรี้ยวเค็มแต่เปรี้ยวอ่ะกำลังดี
อา
กำลังอร่อย
อา
นะฮะ
อื้อฮือ โอ้โฮ
ร้อยเดียวเท่านั้นครับผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับ
โคตรใหญ่
แหนมหนังหมูสูตรนี้โคตรดี
แล้วดูหนัง